แต่ว่ามานี่ก็อย่ามาคำหลายขันเดียว
อืม
มันหกโมงนี่ขันย่านดอกว่า แต่ว่าอาจารย์มาคำแหละ
อาจารย์เนาะ
ตั้งคอนเทนต์ไว้อย่างดีเลยนี่
คนบางหน้ายันไปแล้วมันถึงมันเป็นห่วงกับล่าทั้ง
บ่ห่วงนี่ล่ะเพิ่นเลยให้กลับคืนมา
บ่กันโยมไปร่วมกันคืออยู่
จ้า
อืมแต่ว่าอยากให้ทุกคนนั่นล่ะไปน่ะ
ผมก็ไปเดะล่ะบ่แม่น
เมียเจ้ามันก็บ่
โอ้อยู่รถ
เอาไปร่วมกัน
นั่นล่ะเพิ่นเลยห่วงเพิ่นเลยให้เรากลับคืนมา
มาไปร่วมกันมันบ่คือน่ะมันไปร่วมกันเบิด
ไปนำกันหมดสิ
แม่นเนาะ ห่วงเนาะ
สิสิโล่งสินั่นว่าซั่นปู่ว่า
อืม
มันมันมันบ่มันโดนไหมจ้ะว่าสิโดนมันนอน
ถ้าเที่ยงวันนี้นี่ว้ายโดนเติบเลย
อันนี้เทิงเทิง
อยากให้โดนล่ะอยากได้จักชั่วโมงพู้นแหล้วชั่วโมงสองชั่วโมงยังดีกว่า
เพราะว่าอยู่นี่เมียอยู่ผู้เดียวมันยากมามาต่างถิ่น
เพิ่นปู่เพิ่นว่า
เป็นนางอยู่ผู้เดียวมันเลยหลงยาเสพติด
บ้านนี้มัน
อืม
นี่พวก
คน
นักเลงแห่งหลายยางเพ่นพ่านเด้อ
จอดลงสิลงรถมา
เอามาต่างถิ่นเนาะ
จอดต่างถิ่นมันเลยนะ
เดี๋ยวเขามาเปิดประตูมาเคาะเคาะเปิดรับเขาอีกตายเด้
เออ คือทำดีแล้วก็ได้ขึ้นมาอีกแล้ว
นั่นล่ะเพิ่นเลยขึ้นนำอันนี้เพิ่นเลยย่าเลยดลบันดาลให้เรากลับคืนมา
อือฮึ
มันไปนำกันจอดอยู่บนเลยรถอะบ่เข้าไปก็ได้จอดอยู่หันปั๊บรถมันมีเขตของมันดอกนี่จอดเขานี่เปิดกับอยู่มีไฟมี
จ้ะ จ้ะ
หม้องจอดรถห่มเมื่อกี้ละหลังคาเขาจอดหลังคาบางนี่เบิดแต่ว่าไปกับเจ้าอยู่นี่กันมันว่างว่างมื้ออื่นก็มาก็ได้
ไม่คันฝนมันเซาก็ไปก็ได้เด้ผมบ่ได้ย้านนี่เด้
เออคือใจแต่ว่า
อืมผมบ่ได้ย้านนี่เด้
แต่คนเฒ่าก็ไปก็ได้มันมัน
แฮ่งเดิกแฮ่งขังวัดปู่
อ้าว
อืม
มันเราทำคลิปนี่มันต้องเฮ็ด
แต่ว่า ยอดวิวนี่คันมันไปดึกๆมันสิได้เลขเด้แต่ว่าอาจารย์มักไปกันมันมาบ่คาคลิปนี่ส่วนมากอาจารย์ไปอยู่แล้วไปกับโยมแต่ไปอีบ่ไปเด้เพราะตาบ่ดีมันทับตามันบ่ดีปล่อยผู้พาไป
อืม เขาเป็นว่าเล่นนี่ ปราสาท
เออ
เดิกเด่นเที่ยงคืนก็เข้า
ปาตี้
หกทุ่มเด้มื้อนั้นไปเอา
เพราะว่า เพราะว่า
ตี้
อยู่วัดอัน
เพราะว่ามันสิได้เพราะว่ามันอาถรรพ์คือว่าหมู่นี้มันสิมา
โนนดินแดงเหมือนค่ะ
ไปเอากันแล้ว
บอกเองเด้มันมาต้อง
โนนดินแดงอะไปเอาหกทุ่มนั่นนะเขาเจ้าแต่ลงไปในป่า
นั่น
โอ้ยเออ
ไปดูยานยาน
เขาปราสาทนี่
เสียแหลกเพิ่น
นั่งอยู่หน้าเมรุพู้นล่ะผู้นั่งสมาธิ
บ่ บ่
นี่ก็นั่งอันนี้ก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็มายืนท่าอยู่
แต่อันนี้นี่ไปก็รักกักๆเลยเขาฟังเลยได้แล้วฝนมันตกมันชื้นมาฝนตกคืออยู่
ตื่นแล้วคนตรงอยู่คนตรงก็สิว่าเศร้ากันเนาะ
บ่คันเพิ่นบ่ตกก็ไคแหน่อยู่ดอกปู่ย้านก็สิพออดได้อยู่ ดีทั้งฝนตกทั้งสิกินทั้งเดียว
โอ้ยบ่มีหยังเป็นตาย้านดอก
ถ้าเตียเป็นลมลมสิวะ
แล้วก็เวียน
ไปมานํกันดิมันต้องไปสบายคักตัวย่างไปเกี่ยวของขาเอ้า
ไม่สบายบ่ย่านเด้
ดึงขากูแล้วหาเพื่อสนุกว่ะโอ้ยขับรถอยู่
พอไหวว่าติ
อืมไม่ไหว
แล้วก็เว้าเล่นไปซั่นล่ะ
จุ๊บมันกันตัวมีออกแลนไปเลย
อะไรไง
ห้องเกียร์ใหม่
บ่ได้แล้ว
ใจขาดใจพอดีผมไปน้ำ
บัดนี้ไม่ออกอยู่ข้างหลังกูถอกไปแล้วมันทกฉินมาวงวงยานจะไม่ออกแล้วนะโอ้ยเจ้าก็ตีนตะบะเสาแล้วโอ้ยเพิ่นบ่หาคลิปเพิ่นน่ะนะไม่สบายหาคลิปเพิ่น
ว่าคือกัน
เออ
อันเว้าอยู่ผู้เดียวเด็ดว่าขึ้นกูก็เก่ง
เอารอท่าเบิ่งจักหน่อยก็ได้อาจารย์
อาจารย์บ่ยากหรอกอาจารย์เพราะว่าแต่ว่ามันเป็นก็ถือบ่ได้มาอื่นก็เป็นมันพระ
ครับ ว่าคันมันฝนมันบ่ส่องซอยจั่งแซงเราไปได้เราก็ลองเบิ่งแต่ว่าคันฝนรินจั่งซี้มันมีหม้องนั่งนั่งบ่นี่อาจารย์
มันก็เป็นสลามิมเนาะ
โอ้ศาลาเมรุจั่งนั้นแหล้วมันขัง
สลามิมมองว่ามองผีไปดึงขานี่เออ
มันอยู่บ้านใดบ้านไหนจ้ะ
พูดเลยป้าไหว
ฮะ
ป้าไหว
ห่างจากนี่จักกิโลครับ
เข้าไว้ เข้าโอ้
เพราะว่านั่งคน
เลยเขาจนกวงพุ่นอ่ะ
ปุ่น
เขาต้องเขาเขา
เขาต้นกวงไหม
เขาต้องกวงเลยเหรอ
เออคุณเที่ยว
จะได้สิฮอดง่ายเฮาไปอยู่นั่น
โอ้ยบ่ฮอดลี
ฝนตกแฮงปานนั้นนะ
ไกล ไกลจากเขาสวนกวงพุ่นน่ะ
ไปมาหกโมง
เขาต้นกวง
ถ้าถ้าถ้าไงบ่ที่แยกไฟแดงเขาต้องกวงเลี้ยวขวาเนี่ยตบลงไปเลยท่อเลย
พุ่นแล้วป้าไหวไปพุ่นแล้ว
โอ้ที่แยกนั่นมันบ่แม่นแหล้ว
แต่เราไปนี่เขา
ถ้าตัวนี้สิออกไปหนทางใหญ่ก็บ่ใช่
แต่เขาแต่เขาจะไปนี่เขาจะไปบ้านนี่เขาจะไปพุทธเอ่อพุทธทำเอาไปป้าเปื่อยเอาไปหันมันจะรัดไปนะรัดไป
จักกิโลประมาณอาจารย์
อ๋อแต่ว่า อ๋อแต่ขั้นขั้นขั้นทางลัดบ่ไกลเพราะว่านั่นเขาลัดไปตลาดนัดน่ะ
รัดนี่ประมาณอยู่นี่ ประมาณอยู่นี่ประมาณสิบเจ็ดกิโลนี่รัดไปเจ็ดสิบแปดโล
สิบเจ็ดสิบแปดกิโล
เออ
แต่สมมุติว่าเราไปทางไงบัดนี้
ทางไงก็เรียนวืบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหักไปเลยเดี๋ยวตรงไปเลยเดี๋ยวไว้
ข้าวเดียว
ไว้เอากันเนี่ย
โอ้
รถคนตายดีใครตายดี
ครับ
มันก็ดีอยู่แต่ว่าฝนตกแห้งมองไม่เห็นเลยขาวไปหมดเลย
เวลาฝนตกแห้งมันขับรถไม่ได้เด้มัน
โอ้ตรงตรงอาจารย์ถ้าไปบางอย่างนี่ไปป้าไว้พุ่นติ
มันมืด เอาอะ
โอ้
เพราะอยู่นี่มันเข้าบ่ได้อยู่นี่มันอยู่แถวเรานี่
มันมีแนวพาเฮาคืน
แถวเรานี่มันเข้าบ่ได้เพราะว่าทางมันเป็นขี้โตมทางไปสิไปนารถเข้าไปดอกถ้ามันบ่บ่ตกเขาได้อยู่
รถถังเอารถถังไปหารถได้เยอะ
ว่าที่แปลมันก็เป็นที่ที่มันมีเหตุมีหยังแล้วคนไปแล้วก็เขาได้อยู่
ไปพุ่นแล้วเราก็ออกถนนใหญ่อยู่แล้วเจ้าไปพุ่นแล้ว
โอ้
ก็หักไปนี่ไม่รู้สะอาดตักตั้งบุญแล้วนี่
แม่น
อืม
ได้เท่าเดียว
อ่า
แล่นยาวปัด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 เลย
แล่นถนนใหญ่พู้นล่ะจวดๆๆจากนี้มานี่มันก็บ่ไกลปานใดเนาะ
แม่นแต่ตอนนี้บ่ไกลแล้วเพราะว่าเขามาเคิงข้างแล้วเด้
อืม
มันบ่ไกลหลาย
เดี๋ยวเราก็แล่นออกไป ออกจากนี้ไปมันก็แม่นแล้วบ่แม่นบ่
โนนสะอาดซะก่อน
ไปรถสะนี่รถสะอาด
เริ่มสะอาด
โนนสะอาดก็ยังสิแม่น
รถสะอาดเขาขึ้นกวาง
เริ่มสะอาดแล้วเขาเขาส่วนตัว
เขาสวนกวาง
ครับ
สวนกวางบ่ไกล
ที่แยกเขาขึ้นกวางเลี้ยวขวาเลยแล้วก็
อ่า
บ้านป่าหวายนั่งสนาเลย
เลี้ยวซ้ายไปสวนสัตว์เลี้ยวขวา
เอาไปนี่ผมหมู่จากทางนี่ก็ค่ะ
โนนสะอาดโนน
นี่แหละรถสะอาดนี่นี่แหละรถสะอาดนี่แหละอยู่นี่แหละรถสะอาด
โนนหนองเกี้ยง โนนสะอาดโนนหนองเกี้ยง
บ้านเนี่ยนี่สะอาด
บ้านหมู่ผมอยู่โนนหนองเกี้ยง
อันนี้อำเภอโนนสะอาดกว่ากัน
แม่น
โอ้
นี่แหละตำบลคณะอำเภออยู่นี่แหละบ้านตำบล
โห
คันเขานี่แล้วมันก็บ่
นี่เดี๋ยวมันสะอาดมันอยู่ใกล้ๆ
อ๋อ
ไกล
เลขที่แม่นมันต้องมีอุปสรรค
เอ
แม่นบ่ซั้น
แม่น
อ
คันมันไปราบรื่นมันบ่ค่อยได้ได้มันบ่ค่อยถูกเดะเลขต้องอุปสรรคจั่งซี้ล่ะ
แต่ว่าขันเขาไปอยู่กับปานเขารับรองเข้าไปมันเปียกแน่นอน แต่ว่าขันอยู่ในชายค่าของเป็นสาราเมนทางสาราธรรมเวทได้โอเครถจอดได้ ไฟก็มีเปิดอยู่
ครับ
แต่อาจารย์มาเปิด
เปิดบ่ได้สิบ่
โอ้ยอย่า
บ่
อย่าเปิดต่อมันสิเหลียวเห็นกัน
มันบ่ขัง
ครับ มันบ่ขลัง
มันเป็นพระแต่เข้าไปมันเปียกฝนตกมันเปียกที่แล้วล่ะ
ครับ
แต่เว้นที่มันยังเนี่ยโอ้ยไปสบายเลยซุ้มหออาซุ้มหอมันทายทำนี่เลยเป็นเนาะยำแถวนี้ประมาณนี้มันไม่ยำมันเขาฟังผมเนาะ
ครับ
คนสมัยก่อนตายห้าตายหงเนาะ
ไม่ได้เปิดเบิ่งมีแต่เขาไปเอากลางคืนเออมีคลิปนั้นคลิปนี้เปิดเบิ่งมีแต่เขาไปเอากลางคืน
คือกระดูกคอกระดูกสร้างพ่อเอาพ่อ
เออ มันต้องเอากลาง
เออ
มันได้มันได้หนึ่งสิมที่ว่าน้องสิมนี่อยู่ของ
คืน
อัน
ได้
กรุงนี่
นี้นะ
ฟีล
คันมืออะไรบ่ว่างๆเนี่ยมันทายทำอยู่
อันนี้มันนี่ คนก็มักเบิ่งดีดีเดะจั่งซั้น
แต่ว่าแต่ว่าบอกว่าแต่ว่าไม่อยากไปมันว่างูกลางหันนะไม่อยากไปเลยมัน
มันท้าทายแหน่ ว่า ท้าทายเพิ่นให้คนเบิ่ง
ผมมอง มองอาจารย์ว่า
อืม
ฝนตกจั่งซี้เรานั่งอยู่ในชายคานั่นมันก็นั่งมันได้สบายมาก
เพราะว่าเขาเฮ็ดเป็นโดมเนาะโดมโดมเป็นช่องเฮ็ดกำลังสำหรับไอ้คนมาไปจอดเห็นไหมเป็นโดมมันยาวนะ
ครับ ครับ
หน้าเมียนเห็นไหม
ครับ
หน้าเมียน
เออหนาเมื่อ
หน้าเมียนนั่นแหละ
ไปสิไปถ่าย
ไปอยู่ย่านย่านย่าน
ไปไปถ่ายอยู่รถหนาเมีย
โอ้ยอย่าไปย้านเลย
ได้ยินว่าเฮียท่าอยู่รถผู้เดียวแฮ่งคืนคักไปนำกันเป็นหมู่เด้อ
รับตาไปไปเลย
ผมไปไปเที่ยละสองคนนี่ไปถ่ายยามคืนสองคนสามคนไปนี่
ดี
ผู้นั่งจัดสถานที่ให้เรียบร้อยนั่งอยู่หน้าประตูเมรุเขายู่คนเข้าไปนะ
แต่คันบ่บ่บ่แต่ว่าคันบ่ฝนตกนี่ก็ดีอยู่แต่ว่าเขาถ่ายอยู่เนี่ยมันสิบ่ไป
ค่ะ
เขาสิบ่เขาสิบ่ประจานเขาบ่
บ่ครับบ่เป็นหยัง
เขาสิบ่ว่าบอกว่าไปอิหยังก็แต่ว่าเห็นเห็นอาจารย์นี่เขาบ่ให้เด้
บ่ เขาบ่เอ่ยบ้านเด้
เอิ้นผีลุกปลุกผีนั่งบ่บ่ดอก
เห็นอาจารย์นี่เขาสิว่าไปแบบมันก็ไม่มีแอร์นี่มั้งหรอยากนะถ้ามึงอาไป
อืม
แต่อาจารย์เราก็บ่ถ่ายให้เห็นหน้าเห็น
ไทยก็บอกว่า ว่าอาจารย์ดาวเนี่ยเขา
เราเราบ่ได้
หยังแหล้ว
ให้ไทยเห็น
ถ่ายอัน
บ่ได้ถ่ายให้อาจารย์เห็นหน้า
นั้นนั่นเดะ
เพราะว่าเห็นก็เห็นก็ขันมันนี่แหละ
อ่า
ค่อยทายนะพวกนั้นไปไปถวายสักเอาจารย์กับพวกนี้ไปจุดถูกเมียมันก็เห็นไปจุดเมียเอาเอาอะไรเนี่ยเอาหมอนห้องเมียมาเห็นของกายแล้วมันมันเลย
อืม
ท้ายเบื่อบ่เห็นพระเบื่อเขาว่าลบออกให้หมด
พ่อใหญ่ไหวเพิ่นบ่ย้าน
เพราะว่าเขาฟ้องฟ้องมานะ
ครับ
พอจะถวายมาเขาไม่ไหมเนี่ย เอาออกให้เบิดเลยลูกไปนะต้องเจ้าจะไปไปได้เจ้าเจ้าว่าอย่างเขาก็ว่าให้เอาพระเขานะ
ครับ
ไปอย่างนี้
ไปเมื่อวานขันน้ำมนต์
เจอใบแดงเลยใบแดงปุ๊บไปดิ
ขันน้ำมนต์บ่ได้เอาไปไปเอากระติกอยู่ไปขันน้ำมนต์เมื่อวาน
โอ้
อันเรียนกติกเอาบ่
โอ้ยพี่ไปมักไปจ่าคนแบบนี้ไปเนี่ยไปเฮ้ยมาคนน้ำตายอย่างนี้โอ้ยเจ้าโอ้ปากเก่งจริง
เออ เอาเห็นเสือเมื่อวานอยู่คลองเนาะไปหม้องต้นไม้คนผูกคอตายยายไหวเจ้าย่างไปเบิ่งในเป็นร่องน้ำอยู่หั่นให้เสียเสียมันอยู่นี่คนมันนอนตายอยู่หั่นลู่ๆๆขึ้นไปโลดบ่ย้านไปกระพวกกระพวกหา
แต่ว่าว่าอาจารย์ท้องอยู่ทับกูมือใกล้ๆนี่บอกบอกย่านี่
บ่มีบ่มีว่าซั่น
บอกย่าเขาหักตายใช้โบกคุณเนี่ยแต่ว่าบอกว่าอาเอ้ยอาจารย์ของตัวนี่แต่ว่าอาจารย์ไม่อยากไปทายหรอกเพราะว่าการทายไปแล้วเขาเห็นเป็นโบกอยู่เขาได้ย่านแม่เขาฟ้องห้องนะ
ว่าได้เลย
มาห้องนะ
อืม
บอกย่าเขาหักตายเมื่อไปอาจารย์ของโตเอ่อครูบาไพวันอยู่โคราชนัดกันไปพุทธวิถีสักแก้วเด้บอกว่าอย่าเพิ่งกลับ อันยาอย่าเพิ่งกลับเด้อพักพร้อมกันสองทุ่มสามทุ่มแล้วแล้วกันมันห่วงเมียเนาะ
อืม
พักก้อนดอกอาจารย์พักก้อนดอกเอาไฟขึ้นในของกูของผู้เด้ของผู้เด้เขาเฮ็ดเฮ็ดอะเฝ้าลงมามันตามนี่เขาปากนี่นะว่าของปากเพราะหักกับเบคืออันตำตำอันอันนั่นไหมท่อนปูนนั่นไหม
อืม
ไม่เกิน
มันคือ
เออหักขาของอะไรไม่พอเขามาตรวจบัตรนั่งพอนั่นนั่นมันเห็นใบเบอร์โทรมาจากของตัวว่าไอ้ลูกศิษย์อาจารย์ของตัวตายห้ารถเลยเนี่ยจ้าแต่เอาอย่างว่ามาเบิ่งตรงเอาศพไปนี่ใบยุ
อ่า
บัตรเลยข้อหักเลยตลอดเขาฟ้องเอ้ยว่าเพิ่นนี่มักนี่เพิ่นน่ะแต่ว่าอาจารย์ของตัวเนี่ยเคยไปขอว่าถ้าไปทำแล้วทำไปผูกเพิ่นเห็นไหมไม่อยากรบกวนหนึ่งอาจารย์พ่อแม่เขาว่านั่นพ่อแม่เขาจะว่าแต่ว่าพวกนี้มันมันตายแล้วคือเขาบ้านเขาก็มักเลือกถ้าเอาเชือกผูกคอเอางาไม่เม็ดเรียก ทั้งมือเขาต้องเขาบอกว่าดอกเด้พวกนี้เขาไปเอาเรื่อยเขาบอกว่าปราสาทตรงนี้เขาว่าเอารถมันก็เอาได้เพราะว่าวัดที่ปราสาทนี่มันดังอย่างเด็กเลขเด็กได้อยู่นี่ อาจารย์ในวันมาอยู่นี่เฮ็ดเลขเขาบึบบึบเขาบ้านเขาไปแล้วเอาเลขส่วนแกบึ้มบึ้มไปเขามีเงินขึ้นมาแล้ว มันเป็นรายกลางเหมือนคนน่ะเห็นบ่ล่ะพระมันไปรายกลางไปทั้งวัดในบ้านก็เห็นพระวัดปามดังขึ้นอิจฉากันได้พระได้ปะเนี่ย มันเลยมาถือกันปะเนี่ยเขาก็เลยมันเลยเป็น ก็เลยบ่ได้เฮ็ดครับเขาอยู่พระอยู่คำห่วงดอกก็อยู่ไปพระไหนมาอยู่กับอะ
ก็ลดใส่จักหน่อย
ถือคือเขาเรียกอะถือถือแต่เลขย้อนล่ะถือแค่เลขย้อนวัดตั้งแต่คือไปนอนน่ะถือแต่เลขแต่ว่าอยู่บ่ได้ว่าหยังมันถึงเงินเข้ามา
บ่ได้